ตอนมารับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature ตรงนี้โดยผมโดนัทสวัสดีทักทายทุกๆท่านแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเช็คก่อนมาทำกันเกี่ยวกับรายการ TV Harvest Moon ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า วันพุธฤดูใบไม้ผลิปีแรกนะครับ รายการที่จะทำวันนี้ก็จะเป็นช่องปุ่มด้านล่างนี้นะครับกับร้าน The Farm นะครับก็มาดูในส่วนของรายละเอียดไปพร้อมกันกดปุ่มล่างครับ Life on the Farm Farmer Fran Farmer Fran ใช่ Jimmy คุณพูดถึงอาหารสัตว์เมื่อวานนี้แต่ฉันจะเพิ่มปริมาณอาหารสัตว์ของฉันได้อย่างไร คุณสามารถซื้ออาหารสัตว์ที่ฟาร์มได้ในราคา ยี่สิบ จี ต่อหน่วยนะครับมีวิธีอื่นอีกไหมใช่คุณสามารถปลูกเมล็ดหญ้าได้หญ้าจะโตสูงพอที่จะตัดด้วยเคียวภายในสิบวันหญ้าที่ตัดแล้วจะถูกนำเข้าไปใน Silo อัตโนมัติ แล้วฉัน สามารถหยิบมันออกจากช่องป้อนอาหารสัตว์ได้เหมือนกับอาหารไก่ใช่ไหม ก็อ่าใช่แล้ว ถูกต้องแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ไซโลน่าจะเป็น เหมือนกับ เป็นพวก ยุ้งเก็บอาหารสัตว์ยุ้งข้าวหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเกี่ยวกับอ่าอะไรที่มันอยู่ในฟาร์มนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับก็รายละเอียดเดี๋ยวผมเรียบเรียงเป็นซับขึ้นให้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจไปร่วมกันนะครับโอเคก็ ท้ายๆนี้นะครับขอทุกคนโชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันวันนี้สวัสดีแล้วกันครับบ๊ายบายครับ